Tesla จุดไฟในสงครามอีกแล้วนะครับ เตรียมส่ง อี วี ราคาถูก สู้กับรถ อี วี จีนเลยก็ว่าได้นะครับ Model Y ลดต้นทุน เตรียมถล่มตลาดโค่นบัลลังก์รถจีนกันเลยทีเดียวนะครับ ตามข่าวล่าสุดจากหลายแหล่งกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสื่อเฉพาะในหลาย ๆ แห่งจาก Tesla หรือว่าข่าวจากรอยเตอร์นะครับ ที่มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับวงในการผลิตของ Tesla นะครับ หรือว่าสื่อยานยนต์ในประเทศจีนที่มีการติดตามข้อมูลจาก Gigafactory ในเซี่ยงไฮ้นะครับ แล้ว ElonMusk ก็แย้มว่าอาจจะเปิดตัวปลาย
Tesla's machine before.
ปีสองพันยี่สิบ
Full speed
ห้า นี้เลยนะครับ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้ทำไมถึงน่าเชื่อถือที่สุด นี่คือแหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการเลยนะครับ มีแหล่งข่าวบอกว่า ซี อี โอ อย่าง ElonMusk ได้ให้ข้อมูลโดยตรงแก่ผู้ลงทุนและสาธารณชนเกี่ยวกับแผนงานแล้วก็กลยุทธ์ของบริษัท ซึ่ง ElonMusk ได้กล่าวถึงรถยนต์ราคาประหยัดรุ่นต่อไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะเป็น Model Y ที่มีการปรับลดฟีเจอร์แล้วก็ต้นทุนแทนที่จะเป็นโมเดลสอง ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในรูปที่เราลงให้ท่านผู้ชมดูก็มาจากเพจ Bring Drive นะครับ แล้วก็มาจากใน X ซึ่งเรามองว่าค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองแล้วรถจีนหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีหนาวแน่นอนนะครับสำหรับการที่ Tesla นั้นเริ่มที่จะปรับตัวมาสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ เตรียมสั่นสะเทือนกันเลยนะครับ กับราคาที่ประมาณไว้ว่าอาจจะสั่นสะเทือนตลาดกันเลยทีเดียว นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ด้วยกลยุทธ์การลดต้นทุนอันดุดัน มีการคาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นของ Tesla Model Y ลดต้นทุนในสหรัฐอเมริกาจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ถึง สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็จะประมาณอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทถึง หนึ่งล้านสามแสน บาทนะครับ แต่ด้วยข้อได้เปรียบจากการผลิตในจีน แล้วก็มาตรการส่งเสริม อี วี ของรัฐบาลที่ไม่ต้องเสียภาษีจากประเทศจีน จึงมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ในสื่อนี้เขาบอกไว้ว่าราคาเปิดตัวในประเทศไทยจะสามารถกดลงมาอยู่ที่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกว่า หนึ่ง ล้านบาทที่สุด เพื่อแข่งขันกับรถยนต์ อี วี จีนที่กำลังระบาดหนักในบ้านเรานะครับ นี่คือหมัดน็อกที่ Tesla เตรียมไว้เมื่อรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ระดับโลก ที่มาพร้อมกับสมรรถนะอันเป็นเอกลักษณ์ที่ราคาเคยอยู่ในแค่ฝันของทุกคนนะครับกำลังจะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ง่ายขึ้น การแข่งขันในตลาด อี วี จะพุ่งทะลุประหลอด รถยนต์จีนที่เคยได้เปรียบเรื่องราคาอาจจะต้องคิดหนักกันแล้วนะครับ เพราะว่าคู่แข่งตัวจริงกำลังมาในราคาที่แทบจะเท่ากันนะครับ ไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าอาจจะเป็นอวสานของรถจีนกันเลยหรือเปล่านะฮะทีนี้ ElonMusk เขาได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่ากลยุทธ์ของพวกเขา ไม่ใช่
So that no such machine existed before.
การออกแบบรถโมเดลใหม่
Also means we can make have the electromagnetic field
เอี่ยม แต่เป็นการ ปรับลด ทอนคุณสมบัติแล้วก็
uh, be super efficient
ประสิทธิภาพ ในบางส่วน
uh, and have a tight gap even at super high R P M.
ของ Tesla Model Y ที่ป
And this is, it's single speed from zero to two hundred miles an hour.
ระสบ ความสำเร็จอย่างถล่ม ทลายมาแล้วนะครับ เพื่อเป้าหมายเดียวก็
So it's just
คือราคาที่ใครๆ
like the, the R P M is so crazy that
ก็เป็นเจ้าของ ได้
just the centrifugal force
นี่ คือการเคลื่อนไหวที่ฉลาดแกม
wants to expand the rotor.
โกงของ ElonMusk
So the carbon overwrap actually holds the, the rotor, <laughs> basically holds the rotor together.
เพื่อให้ได้รถที่ใช้แพลตฟอร์มที่พิสูจน์ แล้วด้วยนะครับแต่มีต้
<laughs> It's like it's
นทุนการผลิตที่ต่ำลงอย่าง
madness.
มหาศาล ถึง
It, it is, is basically, what is a car that could,
ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทำให้ Tesla สามารถบุกตลาดมวลชน
how can we make a spaceship a car, you know? Uh,
ได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนอะไรคือสิ่งที่ถูกถอดออกนะครับ
so, hello. <laughs>
เพื่อราคาที่น่าตกใจขนาดนี้
So,
เพื่อแลกกับ
see,
ราคาที่เข้าถึงแบรนด์หรู
yep.
อย่าง Tesla
And then in terms of additional stats, uh, it's also the, the fastest production car to complete a quarter mile, so nine point two three seconds.
ซึ่งอีลอน มัสก์ได้ตัดสินใจตัดบางฟีเจอร์ ที่อาจจะดูฟุ่มเฟือยออกไป แต่ ยังคงแก่น
Uh, it's got a two hundred mile an hour top speed,
แท้ของประสบการณ์ Tesla ไว้อย่าง
uh,
ครบถ้วนเลยนะครับคร่าวๆก็คือจะมีหลังคา
a thousand, over a thousand horsepower.
บอกลาหลังคากระจกพาโนรามาสุดหรูไปเลยนะครับ รุ่นราคาประหยัดนี้จะมาพร้อมกับหลังคาโลหะสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้วก็น้ำหนักได้อย่างมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนไทยหลายๆคนก็บอกว่าไม่เอาก็ได้นะครับ กระจกพาโนรามาเพราะว่าประเทศไทยนั้นค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ หรือว่าไฟส่องสว่าง การออกแบบไฟหน้าและไฟท้ายจะเรียบง่าย และเป็นมิตรกับงบประมาณมากขึ้นนะครับ ไม่มีแถบไฟ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อด้านหน้าแล้วก็หลังเหมือนที่เคยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นพี่อีกต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้คนไทยหลายๆคนก็บอกว่าเออก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะฮะในส่วนของด้านหน้า เพราะว่าขับกลางคืนเนี่ยมันจะดูแสบตาไปนิดนึงนะครับ หรือว่าภายในห้องโดยสารนี่คือจุดของการลดต้นทุนนะฮะจะเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับ หรือว่าไม่มีหน้าจอหลัง ผู้โดยสารด้านหลังจะไม่มีหน้าจอ Infotainment ส่วนตัวเหมือนใน Model Y รุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าที่วางแก้ว ฝาปิดช่องเก็บของที่วางแก้วจะถูกถอดออกเพื่อลดความซับซ้อนนะครับ หรือว่าเบาะหนังมีแนวโน้มสูงว่าจะใช้แค่เบาะผ้านะครับ แทนที่จะใช้หนังวีแกนในบางรุ่นย่อยแล้วก็บางตลาดเพื่อลดต้นทุนวัสดุนะครับ หรือว่าระบบเสียงอาจมีการลดจำนวนลำโพงหรือไม่มีซับวูฟเฟอร์เพื่อลดต้นทุนระบบเสียงนะครับ หรือว่ากระจกนะครับอาจจะมีการลดการใช้กระจกอะคูสติกลงนะครับ ที่ช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารลงนะ อาจจะเหลือแค่กระจกหน้า หรือว่าหน้าต่างคู่หน้าเท่านั้นในการลดเสียงนะครับ หรือว่า Ambient Light ระบบ Ambient Light อาจจะเป็นสีขาวแบบเดียวนะครับ แทนที่จะเป็นแบบ อาร์ จี บี ที่ปรับสีได้ หรือว่าการควบคุมนะครับ ข่าวดีก็คือยังคงมีการควบคุมที่พวงมาลัยไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ปุ่มกดบนพวงมาลัยทั้งหมดแบบโมเดลสาม Highland นะครับ ทำให้ผู้ขับขี่ยังคงคุ้นเคยการใช้งานได้อย่างง่ายนะครับ ซึ่งแหล่งผลิตของ Model Y ลดต้นทุนตรงนี้นะครับ ก็จะผลิตที่ Gigafactory ที่เซี่ยงไฮ้ เขาบอกว่าเป็นหัวหอกในการผลิตตรงนี้นะครับ Tesla Model Y ลดต้นทุนนี้กำลังเร่งเครื่องการผลิตที่ Gigafactory เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ซึ่งเป็นโรงงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ นี่หมายความว่าการส่งออกมายังตลาดอื่นๆ รวมถึงตลาดในประเทศไทย จะได้รับประโยชน์จากห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่ง แล้วก็ข้อได้เปรียบทางภาษีจากการผลิตในจีนทำให้การลดต้นทุนแล้วการนำเข้ายิ่งถูกลงไปอีกนะครับ เรียกว่าใครที่อยากขับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ โดยเฉพาะแบรนด์อย่าง Tesla เนี่ยมีความหวังขึ้นมาเลย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องของ Tesla ที่น่าสนใจนะครับ Tesla มีการผลิตมอเตอร์คาร์บอนแบบไฟเบอร์นะครับ เรียกว่าพลิกโฉมอุตสาหกรรม อี วี อีกครั้งแล้วนะครับ
I mean, this is really
เรียกว่าพยายาม ที่จะ
an amazing work of engineering.
ดิ้นรนสู้กับรถยนต์ไฟฟ้าจีน
Um,
แล้วก็พัฒนาสิ่งที่จีนนั้นอาจจะตามยัง
yeah, there's, there's just never been a
ไม่ทันนะครับโดยเฉพาะใน
an electric motor like this.
เรื่องราวของ
I mean, you can pick this motor up with your hands,
มอเตอร์คาร์บอนไฟเบอร์ นั่นเอง นะครับ
and, and it can accelerate a two-ton car to sixty miles an hour
ในขณะที่ทั่วโลก กำลังจับตา Tesla กับกลยุทธ์รถยนต์ราคาถูก
in two seconds. That kind of power to weight is insane.
แต่ว่าอย่าได้มองข้ามอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวนะครับกำลังสั่นสะเทือนวงการวิศวกรรม
Yeah.
ยานยนต์ของ
So it, it goes, uh,
Tesla ได้เผย ว่าเทคโนโล
we're, we're,
ยีสุดล้ำ
it goes up to uh, twenty thousand R P M and maybe more.
ของเขาก็คือมอเตอร์ อี วี Generation ถัดไป
Uh,
ที่หุ้มด้วย คาร์บอนไฟเบอร์เลยนะครับ
and talking about some of the uh, details behind it.
ซึ่งอีลอน มัสก์ ประกาศกร้าว
So uh, we have an, an all-new battery pack.
ว่านี่คือมอเตอร์ ไฟฟ้าที่มี ประสิทธิภาพ
Um, and then something we're really proud of is the new carbon sleeve
ทรง พลังกระทัดรัดแล้วก็สวยงามที่สุด เท่าที่ Tesla เคยสร้างมาเลยนะครับ
rotor, support rotor. So this is the first time that
นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรด
uh, there's, to the best of our knowledge, there's been a,
ธรรมดานะครับ แต่เป็นการเปลี่ยน
a production electric motor
ระบบส่งกำลัง ไฟฟ้าที่จะ
that has, that has a carbon overwrap rotor.
ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมของ
So
Tesla เหนือคู่แข่งเลยนะครับ ซึ่งก็มีคำถามว่า
um, this is a super hard thing to do
อะไร คือความลับที่ทำให้มอเตอร์
because uh, carbon and
นี้เหนือกว่านะครับ ก็จะมีอย่างเช่น
uh, copper have uh,
ปลอกคาร์บอนไฟเบอร์แบบสุดล้ำนะครับ
you know, have very different rates of thermal expansion.
หัวใจสำคัญก็คือ
So in order to do a carbon overwrap rotor, you've got to wind it at extremely high tension.
การใช้ คาร์บอนไฟเบอร์ มาหุ้มโรเตอร์ ไว้ ช่วยให้ มอเตอร์มีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง
That's a very hard thing to, to do. We actually have to design the machine.
อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ สามารถทนทานต่อแรงเค้นแล้วก็อุณหภูมิสูง
I mean, this is really
ภายใต้ การทำงาน
an amazing work of engineering.
ที่หนักหน่วงนะครับ
Um,
ส่วนรอบหมุนของมันก็คือจะทะลุ
yeah,
ขีดจำกัดกันเลยทีเดียว
there's, there's just never been a
ด้วย ความแข็งแกร่งของ
an electric motor like this.
คาร์บอนไฟเบอร์
I mean, you can pick this motor up with your hands,
มอเตอร์นี้สามารถทำความเร็วได้เกิน
and, and it can accelerate a two-ton car to sixty miles an hour in two seconds.
สองหมื่น รอบ ต่อ นาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะสูงกว่า
That kind of power to weight is insane.
มาตรฐานของมอเตอร์ อี วี โดยทั่วไปอย่างก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว
Yeah.
ผลลัพธ์ก็คือ อัตราเร่งที่บ้าคลั่งเลยนะ
So it, it goes, uh,
ครับอย่างเช่นใน
we've, we've, it goes up to tw- uh, twenty thousand R P M and maybe
Model S Plaid ที่สามารถทำศูนย์ถึงเก้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาที่น้อยกว่า สอง วินาทีนะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยเขาบอกว่าเบาแต่ว่าทรงพลังนะครับ การใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบา ช่วยลดมวลรวมของมอเตอร์ลงอย่างมากนะครับ ส่งผลให้รถนั้นมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานที่ดีขึ้น ช่วยให้การกระจายน้ำหนักของรถนั้นสมดุลยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีนวัตกรรมการผลิตระดับไมโครเมตรนะครับ Tesla ไม่หยุดแค่วัสดุนะครับ พวกเขาได้พัฒนาระบบหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ที่ทำการหุ้มโรเตอร์ด้วยความแม่นยำสูงนะครับ เรียกว่าเอา เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์นั้นมาจัดการกับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ในระดับไมโครเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ในการผลิตที่จีนนั้นไม่อาจที่จะตามทันนะครับ แล้วมันจะช่วยลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าใช้หุ่นยนต์เนี่ยหุ้มโรเตอร์ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ด้วย เอ ไอ เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ลดข้อผิดพลาด และเขายังบอกว่านี่คือขีดสุดของวิศวกรรมมอเตอร์ไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับ จีนคงหวั่นๆไม่น้อยนะครับ ที่อาจจะถูกนำไปใช้ในรถยนต์ Tesla ประสิทธิภาพสูงสุดรุ่นต่อไปอาจจะเป็น Roadster สองจุดศูนย์ หรือว่า Cybertruck แล้วอาจจะขยายไปสู่การใช้งานในภาคส่วนอื่น เช่น การบินหรือว่าพลังงานอุตสาหกรรมในอนาคตเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่ามอเตอร์ล้ำรุ่นนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งใน Model Y ลดต้นทุนตัวใหม่หรือไม่นะครับ ที่เน้นราคาเข้าถึงได้ แต่ในสื่อเขาบอกว่าการที่ Tesla นั้นเปิดตัวมอเตอร์คาร์บอนไฟเบอร์นี้นะครับ แสดงให้เห็นว่า Tesla ไม่ได้มุ่งแต่เพียงการทำของถูกลงอย่างเดียวนะครับ
I mean, this is really
แต่ยังคง ผลักดันนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
an amazing work of engineering.
เพื่อเพิ่มขีดจำกัดของเทคโนโลยีของเขา
Um, yeah,
โดยเฉพาะ ล่าสุดก็คือ
there's just never been a, an electric motor like this.
มอเตอร์ไฟฟ้า แบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีรอบแบบ
I mean, you could pick this motor up with your hands,
จัดมากๆ
and, and it can accelerate a two-ton car to sixty miles an hour
ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพใน การ ออกตัวได้อย่าง ดีเลยนะครับ
in two seconds.
ตรงนี้เนี่ยทำให้ จีนเนี่ย
That kind of power to weight is insane.
หนาวๆร้อนๆแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้
Yeah.
Tesla นั้นยังคงเป็นผู้เล่นที่น่า จับตาแล้วก็เป็นตัวกำหนดทิศทางของ
So it, it goes, uh,
อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
it goes up to uh, twenty thousand R P M and
ในปัจจุบันและรวมถึงในอนาคตด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สอง ข่าวที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะ
full speeds have the electromagnetic field
ครับ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวของ
uh, be super efficient
ที่ Tesla นั้นจะเปิดตัว Model Y ที่มีการปรับลดฟีเจอร์ลงทำให้ราคานั้น
at super high R P M.
เขาบอกว่าต่ำล้านนะครับ ถ้านำเข้าจากประเทศจีนได้ หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบใหม่ที่ทั้งเบาแล้วก็แรงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ค่ายจีนเนี่ยเตรียมตัวที่จะ
I mean, this is really an amazing work of engineering. Um,
คิดหนักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่
yeah,
Tesla นั้นเขาอัปเดต
there's, there's just never been a,
นวัตกรรมใหม่ทั้งการเปิดตัว
an electric motor like this.
ของถูกแล้วก็นวัตกรรมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
I mean, you could pick this motor up with your hands,
สำหรับวันนี้เราฝากเรื่อง
and, and it can accelerate a two-ton car to sixty miles an hour
ราวไว้ประมาณ นี้ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสาร
in two seconds. I mean, that kind of power to weight is insane.
ยานยนต์เราก็จะรีบมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah. So it, it goes, uh,
Yourself with open minds, people can change your life.
it goes up to uh, twenty thousand R P M and maybe a little more.
A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.